สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม RoV นะครับนี่ตอนนี้เรามีกล้องเว็บแคมกากๆตัวหนึ่งนะครับ กล้อง ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ ก็มีก็ต้องใช้นะครับ ก็ ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้ก็มันจะไปอยู่พวกขยะตรงนู้นนะครับ ก็นะ มีอะไรก็ต้องใช้นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาลงแรงกันดีกว่ามา กล้องมันดูขาวๆไหมหน้าผมดูขาวๆไหม ไม่รู้ไม่เห็นมีจอเดียวนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแบบ1 player โอเค เราเล่นเป็น โอเค เลนแบบ all ไปเลยมา โอเค มาแล้ว step เดิมเลย มาปึ๊บปึ๊บ โอเค ช่วงนี้แมลงมันเยอะไปไหนวะเนี่ย มันตอมเต็มหัวกูหมดเลยเนี่ย แย่จัง เอ้ยตกใจ แม่งนึกว่าผี ผีถือดาบได้เหรอ ยังไงล่ะจุกจุกอ่ะจุกอ่ะ เป็นไงอ่ะครับเป็นไงอ่ะครับ เฮ้ยโอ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 ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ทันไรเลือดครึ่งหลอดโอ้ my god โอ้โอ้โห first blood สวย เราอาจจะกลายเป็นคนที่สองก็ได้นะ เฮ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้ว มาแล้วกูมาแล้ว แหม assist สักหน่อยก็ไม่ได้เหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้แถวอะไรอยู่ข้างในนี่เหรอข้างในนี่เหรอ วิ่งซะเร็วเลยนะ เฮ้ยมาแล้วเวลสี่แล้วเวลสี่แล้วเฮ้ยปืดปิ้วเฮ้ยจะตายแล้ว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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงสวยสวยเฮ้ย mana หมด mana หมดเอาเวรละ เวละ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  ยังไงยังไงต้องได้เว้ยต้องได้ต้องได้ สวยงาม มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Thunderbird ปิ้ว โอ้ไม่ตาย จบแล้ว มันจบแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามาปึ๊บThunderbird ปิ้ว โอ้โหไม่ตายเฮ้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 ยขอโทษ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  ขอโทษครับผมผิดไปแล้วผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ มาเลยกูมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตรงไหนตรงไหนนี่เหรอนี่เหรอไปไหนจ้าไปไหนจ้าอีหนูนี่เหมือนกัน นี่ อีหนูนี่มันเลือดเต็มเราไม่เอา เฮ้ยเราต้องได้ป้อมนะเราต้องได้ป้อมนะ เอาป้อมสิวะ เอาป้อมเลย ฟาดป้อมมันหวดมันสวย เฮ้ยอีนี่อีนี่อีนี่ วิ่งเร็วนะ ตัวเตี้ยแต่ดันวิ่งเร็วหมายความว่าไงวะ เฮ้ยโอ้ปีปิ้วเฮ้ยต้องได้เว้ยต้องได้เว้ยต้องได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อออกมาละ อย่า ต้องตายต้องตายต้องตายเฮ้ยปิ้ว ว้าว อุ้ยดูเลือดกูสิเกือบตายแล้ว เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหมึงมาคนเดียว เฮ้ยมึงมาคนเดียวก็ตายนะจ๊ะเฮ้ยนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไงฮะ เฮ้ยปึ๊บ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 ขาง Thunderbird บุ้ม เรียบร้อย แม่มันเป็นอะไรที่โคตรง่ายอ่ะ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Thunderbird ปิ้ว ว้าว อีเด็กอีเด็กนี่อีเด็กนี่ วิ่งโคตรเร็ว Thunderbird ปิ้วเรียบร้อยเฮ้ยขอโทษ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  เฮ้ยผมขอโทษจากใจจริง <laughs> เฮ้ยผมขอโทษอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ว้าว อ๋อ triple kill เฮ้ยถ้าว่าทีมเราโหดขนาดนี้นะเอา Dark Slayer เลยดีกว่าไหม เอาไหมเอาไหม ต้องการไหม เฮ้ยตรงกลางตรงกลางเราต้องการคนมากกว่าเฮ้ยนี่ไงมีการดักพุ่ม ถ้าเราไปกับคิกแนกคิดว่าเราน่าจะมีโอกาส kill ได้เยอะกว่านะเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บจวีดโอ้โหมัน kill เราหรือเราจะ kill มันกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยแย่ละแย่ละแย่ละแย่แล้ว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 เฮ้ยโคตรแย่แล้วเว้ยโคตรแย่แล้วเว้ย เดี๋ยวถอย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  โอ้โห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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษขอโทษเอ้าไม่มีป้อมแล้วเหรอ โอ้โหโอ้ย อ้ายเกือบตาย เอาบินไปเลยโบยบินไปเลย เฮ้ยเราขอ Thunderbird Thunderbird สักนิดสักหน่อยได้ไหม Thunderbird ปิ้ว ตายไหมวะ ตายไหมวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาตายด้วยตายด้วยอุ้ย กูถอยแล้วกูถอยแล้วเฮ้ยเพื่อนสั่งให้ถอยแล้วจะไปบวกกันอีก เฮ้ยรักชีวิตตัวเองหน่อยเพื่อนเพื่อน โอ้แย่จังแย่จังเพื่อนสั่งให้ถอยแล้วก็ไม่ถอยนะ มังกรเราเอากันกี่ตัวแล้ววะ3 ตัวแล้วเหรอ เฮ้ย มันจะโหดมากไปแล้วนะทีมกูเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยโอ้โอ้มีการจุกมีการจุกเอ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้ยเฮ้ยปึ๊บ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  Thunderbird ปิ้ว เรียบร้อย Legendary จุ๊บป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 ุ๊บอะยังไงอะยังไงทำอะไรป้อมกูไม่ได้หรอกนะทำอะไรป้อมกูไม่ได้หรอกนะอ้าวป้อมกูแตกเอาจ่ายไปเลย20 บาทโอ้โหนั่นเลือดหรือบาร์โค้ดวะนั่นอะ แย่ละแย่ละ Thunderbird ปิ้ว อ๋อเดี๋ยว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  โอ้ เยี่ยมไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะยังไงครับในจุดนี้ในจุดนี้ นี่ไงสิ่งที่กูต้องการ Dark Slayer ยังไงล่ะ มาแล้วอู้บลูก็ต้องการนะ อ้าวกูได้เฉยเลย นี่ปล่อยมังกรตรงนี้เลยมา ทำอะไรเพื่อนกูให้พวกมึงอ่ะ นี่ไงมังกรมาแล้วมังกรมาแล้วมาเลยโอ้นี่ไง มาแล้วจ้าเอ้ยปึ๊บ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  Thunderbird โอ้เฮ้ยมึงเข้าไปบวกข้างในโอ้โหจบละ เฮ้ยมึงไม่คิดชีวิตตัวเองกันเลยเรื่องไงวะ Thunderbird ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดน shutdown โอ้ยแม่งเอ้ยตอนแรกกะว่าจะแบบไม่ให้โดนฆ่าแล้วนะโอ้โห cooldown ครึ่งนาที โอ้อะไรจะขนาดนั้นคิดว่าเราน่าจะเอา3ทางนะ นี่3ทาง3ทาง ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยหรือว่าจะจบเลยจะจบเลยไหมจบเลยก็ได้นะ มัน โอ้โห โคตรง่ายอ่ะ very good so very good โอ้โห victory เฮ้ยเดานะกูต้องได้ MVP เว้ย ต้องได้ MVP ไม่ได้นี่กูไม่ยอมอ่ะ นั่นไงแรงหนึ่ง โอ้โห ดูไว้ นี่ โอ้ก็ได้อะไรบ้างเนี่ย Legendary Triple Kill MVP ก็ถือว่าโอเค ในสรุปเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ทูเลน เยี่ยมไปเลย เราฆ่าไป9ตัว โอ้โหโคตรสนุกเลยเว้ยอ้าวโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเย้แล้วนี่มาเชิญอะไรเนี่ยไม่เชิญแล้วอูจะไปนอนแล้ว